อะไร ไม่ชอบ เออ じゃありませんนั่นแหละ じゃありませんนั่นแหละ แต่ว่าชื่อย่อของเขาคือ じゃない じゃない ทุกคนจำ じゃないไว้นะคะ 好きじゃない 好きじゃないเนี่ย ไม่ชอบ ไม่ชอบ 好きじゃないนะคะ โอเค ต่อไป ต่อไป มา 皆さん辛いもの辛いものคือประโยคพวกเนี้ย pattern พวกนี้เราจะเอาไปใช้ในอนาคตนะ ยกตัวอย่างเช่น 辛いものมันจะแปลว่าของเผ็ดใช่ไหม เราก็จะไปถามคนญี่ปุ่นว่า辛いものが好きですかชอบของเผ็ดไหมคะ หรือ辛いもの辛いものは OK ですかจะแปลว่าอะไรทุกคน ลองเดาสิ辛いものは OK ですか辛いものは OK ですかเอานี้วิธีการพูดแบบง่ายๆเลยนะ จะแปลว่าอะไร OK ですか OK ですかแปลว่าอะไรเอ่ย OK ですか OK ですかแปลว่า OK ですかแปลว่าอะไรนะ เดี๋ยวเซแต่ขอหาอีกเล่มหนึ่งก่อน